ไปดูอีกหนึ่งจังหวัดละกันนะครับที่จังหวัดนครสวรรค์ไปแห่ชมทุ่งทานตะวันกันที่อำเภอตากฟ้าครับในขณะที่ไร่เป๋าตุงฟาร์มนะครับก็เตรียมปรับภูมิทัศน์แล้วก็จุดเช็คอินต้อนรับนักท่องเที่ยวกันครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับของอำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์นั่นเองนะครับที่เป๋าตุงฟาร์มตอนนี้ทุ่งทานตะวันบานสะพรั่งเหลืองอลามแล้วนะครับหลังจากที่เก็บเกี่ยวพืชด้านการเกษตรอย่างข้าวโพดแล้วเนี่ย ก็วางคิวเลยนะได้ปลูกต้นทานตะวันนะเพื่อให้ออกดอกก่อนใครดึงนักท่องเที่ยวทั้งใกล้แล้วก็ไกลซึ่งขณะนี้เองนะครับไร่ทุ่งทานตะวันเป๋าตุงฟาร์มตั้งอยู่ในพื้นที่ของหมู่ที่สี่บ้าน
ค่ะ
พุนกยูงนะครับอำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์เนี่ยออกดอกบานสะพรั่งอย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เลยครับเหลืองอร่ามเต็มท้องทุ่งสร้างความสวยงามจนมีนักท่องเที่ยวเนี่ยผ่านไปผ่านมาตลอดจนผู้ที่อยู่ในจังหวัดใกล้เคียงรู้ข่าวกันก็พากันมาถ่ายภาพเช็คอินนะครับไม่ขาดสายเพราะเป็นทุ่งทานตะวันที่บานสะพรั่งก่อนที่อื่นนั่นเองนะครับ
ค่ะ ซึ่งทางด้านของเจ้าของนะคะ เป่าตุงฟาร์มเนี่ยเขาเล่าให้ฟังบอกว่าก่อนหน้านี้เองเนี่ยเขาปลูกข้าวโพดนะไว้เต็มพื้นที่เลยคือพื้นที่หลายสิบไร่ด้วยกันพอเก็บเกี่ยวไปแล้วเนี่ยก็เริ่มมีแนวคิดว่าอยากจะแบ่งเนื้อที่บางส่วน
อืม
รีบปลูกดอกทานตะวันนะคะหวังว่าจะออกดอกก่อนที่อื่นเพื่อที่จะดึงนักท่องเที่ยวให้มาเที่ยวในช่วงของฤดูหนาวนี้นอกจากนี้นะคะนอกจากจะมีดอกทานตะวันแล้วเนี่ยก็ยังมีดอกคอสมอสหรือว่าดอกดาวกระจายปลูกไว้อีกหลายจุดด้วยเช่นเดียวกันเพื่อให้นักท่องเที่ยวเนี่ยมีมุมถ่ายรูปที่หลากหลายแล้วก็เพิ่มมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะก็ได้รับผลตอบรับจากนักท่องเที่ยวที่มาเข้าชมนะคะไร่เป็นอย่างดีโดยทางไร่เป๋าตุงฟาร์มนะคะก็ได้มีการนำสินค้าทางการเกษตรที่ปลูกเองในครอบครัวเนี่ยมาวางจำหน่ายด้วยมีหลากหลายนะคะไม่ว่าจะเป็นข้าวโพดสดกระบองเพชรแคะนะคะและที่สำคัญที่ไร่เป๋าตุงฟาร์มนะคะเขายังมีกาแฟไว้ต้อนรับคนที่มาเที่ยวอีกด้วยค่ะ
อืม